โรงเรียนบ้านท่าลาดวารีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ภูมิใจนำเสนอ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม Active Teacher to Active School โดยนางสาว manlika nassaphat ครูชำนาญการพิเศษ Active Teacher to Active School เป็นนวัตกรรมพัฒนาครูที่จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่โรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นั่นคือ Active Teacher to Active School โดยอาศัยกระบวนการการทำงานเป็นทีมหรือ Teamwork บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ซึ่งโรงเรียนได้ทำงานเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายแบบผสมผสาน กล่าวคือ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ภายนอก บุคลากรผู้เชี่ยวชาญ สื่อการเรียนรู้แบบ Active Learning และงบประมาณจากภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายการดำเนินงานของนวัตกรรม เพื่อให้โรงเรียนบ้านท่าลาดวารีวิทยา มีนวัตกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้คุณครูมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย และครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ร้อยละหนึ่งร้อย องค์ประกอบของนวัตกรรม Active Teacher to Active School ได้แก่ Active Teacher ครูผู้สอน ภาคีเครือข่าย อาทิเช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง องค์การบริหารส่วนตำบลแสนสุข การสนับสนุน ได้แก่ ทีมนำ ทีมทำ และทีมประสาน บริบทและสภาพแวดล้อม หลักสูตรห้องเรียนบรรยากาศและแหล่งเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น สื่อ เกม เทคนิค และวิธีการสอน ผู้เรียน เน้นตามความต้องการและความถนัด ผลลัพธ์และผลสำเร็จ โรงเรียนบ้านท่าลาดวารีวิทยา มีนวัตกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ครูมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย และครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ร้อยละหนึ่งร้อย ตัวอย่างกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning
เอาความไว้นะ ความไว้ไม่ให้เพื่อนเห็น ความไว้ปิดไว้เลยค่ะ ไม่ให้เพื่อนเห็นนะ โยนอีกค่ะ อ่า เพลงที่ชอบ ทำได้เพียงดังๆลูก วัตถุประสงค์คือเราอยากให้เพื่อนรู้รู้ความรู้สึก รับรู้คำตอบของเรานะคะ เป็นคำตอบที่ไม่เป็นความลับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง